สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องอาร์มบัสซิ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้อาร์มจะพามาเอาใจคนที่ กำลังหารถบัสอยู่นะครับ เอาใจคนที่กำลังหารถบัสแล้วก็ เน้น Scania นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดู รถบัสของเฮงๆนะครับคันนี้นะยัง ยังปล่อยอยู่นะครับ สำหรับใครที่กำลังตามหาช่วงล่าง Scania นะ นะครับ เดี๋ยวพาพามาดูคันนี้เป็น Scania อ่าหนึ่งสองสี่นะครับ เป็นแปดล้อสองชั้นนะเขาเรียกว่าทรงใบไม้เล็กนะ ทางการวงการรถบัสคือเรียกว่า อ่าใบไม้เล็กนะครับแล้วแต่คนจะให้นิยามนะนั่นแบบนี้ดีกว่า อ่าจะทรงอะไรก็ได้นะครับ นะติดต่อมาที่เจ้าของเขาได้เลยนะครับรถจอดอยู่ที่อู่เฮงๆนะครับ รถจอดอยู่ที่อู่เฮงๆนะครับคันนี้เราพาเพื่อนๆมา ดู นะครับใครที่กำลังหาตามหาอยู่นะครับ คันนี้แปดล้อฝาครอบก็ยังอยู่ครบนะครับ ช่วงล่าง Scania นะครับ นะครับ สภาพสีโดยรวมก็ต้อง รายงานตามสภาพเนาะอาจจะไปอาบน้ำใหม่นะครับทำสีใหม่นั่นเอง นะครับเดี๋ยวเราดูห้องเครื่องกันค่อยๆดูไป อ่า คันนี้เป็น Scania เครื่องปั๊มนะครับไม่ใช่เครื่องกล่อง Scania นี่มันจะมีเครื่องปั๊มกับเครื่องกล่องนะครับเพื่อนตัวนี้เป็นเครื่องเครื่องปั๊ม แต่ว่าตัวใหม่ละเป็นหม้อน้ำข้าง เป็นหม้อน้ำไฮดรอลิกละ คอมแอร์ก็เป็นบล็อกนะน่าจะเป็น มาไม่รู้ไม่แน่ใจว่าหกร้อยห้าสิบหรือเปล่านะครับน่าจะเป็นบล็อก นะครับอ่า ก็จะประมาณนี้เครื่อง นะครับ นะครับ เครื่องก็จะเป็น Scania ละหม้อน้ำข้างอ่า อ่าแอร์ก็ อยู่ครบนะคอยร้อนทุกอย่างรถก็คือ อ่า หยุดการใช้งานนะครับก็คือจอดขายนั่นเองพูดง่ายๆจอดขายนะ เดี๋ยว วิดีโอนี้เราพูดกันเรื่องขายรถเลย นะครับจอดขายนั่นเองใครอยากจะมีรถบัส Scania คันแรกราคาเบาๆนะดูคลิปนี้เลยครับ เดี๋ยวเราเปิดฝาเครื่องดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง นี่ครับสภาพหน้าตาของเครื่องยนต์ก็ จะเป็นประมาณนี้ อ่า เครื่องยนต์สตาร์ทติดได้นะครับ แต่ว่าแบตไม่มีตอนนี้ <laughs> แบตไม่มีวันนี้น่าจะไม่ได้ฟังเสียงเครื่อง นะครับ แอร์ไดชาร์จ ไดชาร์จตัวเครื่องเสียงก็ครบนะครับ อ่า ขาดสายพาน นะครับ ขาดสายพาน ตัวนี้ก็จะเป็นหม้อน้ำข้างละ อ่า เป็นหม้อน้ำข้างเรียบร้อยนะครับ เป็นหม้อน้ำข้าง อ่า ทุกอย่างครบนะครับ เนี่ยสีมันต้องทำหน่อยครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวราคาเราแจ้งกัน นะ เร้าใจแน่นอน รถอาจจะจอดติดกันนะ มันก็เลยทำให้อ่า เห็นได้ไม่ชัดป่ะเดี๋ยวเราขึ้นประตูตรงด้านหลัง เก๊ะเก็บของก็ โล่งมาก รถจอดอยู่ติดกันนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้เห็นมุมแบบ กว้างๆนะครับ อึ๊บ ไปเดี๋ยวเรา พาไปดูภายในกันนะครับ เดี๋ยวเราดูชั้นบนก่อนมืดนะเพราะว่า เพราะว่าไม่ได้ จอดข้างนอกรถสตาร์ทไม่ติดนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากัน อ่า คือพูดง่ายๆคือขายตามสภาพนั่นเองนะครับผม ขายตามสภาพเรามาดูห้องคนขับก่อนลงมาดูห้องคนขับ อ่าห้องคนขับจะประมาณนี้ครับ อ่าอาจจะต้องไปได้ไปเก็บงานนะครับอาจจะต้องไปเก็บงานใหม่ พวงมาลัยเกียร์จะตัวนี้จะเป็น Scania Lo-Hi นะแปดศูนย์หนึ่ง ตัวนี้จะเป็นแปดศูนย์หนึ่งเป็นเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ทุกเกียร์นะครับ คอนโซลก็ อาจจะต้องไปเก็บงานเครื่องเสียงก็ต้องอาจจะต้องไปไล่ใหม่พูดง่ายๆเลย ไปไล่เครื่องเสียง ก็ต้องไปทำทำหน่อยนะครับทำหน่อย ราคาเร้าใจแน่นอน สภาพของเบาะก็คุณอาจจะได้ไปหุ้มใหม่หรือถ้าไม่หุ้มใหม่สภาพตัวนี้ก็ยังพอใช้งานได้นะครับ นะครับ หิ้ง หิ้งตัวนี้อ่าเรานิยามกันว่าอะไรนะหิ้งเครื่องบิน เป็นหิ้งสำเร็จรูปที่ อ่าทำมาสำเร็จรูปแบบนี้แล้วนะครับ เนี่ยครับก็จะประมาณนี้เลยก็ อ่าเบาะก็จะมีหมอนรองเรียบร้อยนะครับมีหมอนเบลก็ด้านข้างแล้วนะครับ มีที่รองน่อง อ่าผ้าม่านก็ยังอยู่เครื่องเสียงบางส่วนก็ยังอยู่อาจจะได้ อาจจะต้องได้ไปเติมหน่อยพูดง่ายๆไปเติมนิดเติมหน่อยนะซ่อมซ่อมบำรุงนะครับ เพราะว่ารถสภาพอ่าก็จอดมานานนะครับ คอเย็นก็จะอยู่บนหิ้งอยู่นะครับตัวนี้อยู่บนหิ้ง นะครับตัวนี้โอ้โห โอ้โหนะคะโอ้โหคือโอ้โหอยู่ครบหมดทุกอย่างแต่ว่าต้องทำ แต่ถ้าเป็นเบาะผมเบาะต้องหุ้มใหม่ อาจจะต้องได้เก็บรายละเอียดหน่อยนะครับ มืดหน่อยนะครับเพราะว่ารถจอดอยู่ด้านนอกรถจอดอยู่ด้านใน จอดอยู่ด้านในไปเราดูไปข้างล่างกัน เนี่ยครับตอนนี้เราก็ลงมา เดี๋ยวเมื่อกี้ผมบอกให้พี่เขาปิดเพลงให้ผมหน่อย ชั้นล่างมันมืดอ่ะเออชั้นล่างก็ ห้องน้ำห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับห้องน้ำเนี่ยครับห้องน้ำ อ่าห้องน้ำ ส่วนตัวห้องน้ำออกมาก็จะเป็นอ่า ชั้นล่างชั้นล่างอุ้ยชั้นล่างก็จะประมาณนี้เลย เป็นโต๊ะซ้ายขวาตรงกลางโซฟานะครับ แล้วก็ทีวีแล้วก็จะเป็นโต๊ะอยู่ชั้นล่างเนี่ยประมาณสามคู่นะ สามคู่นะครับนะครับ สามคู่นะครับ นี่สามคู่ห้องสูงนะโล่งคันนี้เราจะรู้สึกว่าจะเป็นสี่เมตร สูงสี่เมตรยี่สิบได้ไหม แถมก็ยังมีห้องห้องวางตรงนี้ด้วยนะครับวางวางของที่จะใช้นู่นใช้นี่ได้ นะครับไป ประมาณนี้ข้างในคือสรุปว่าอาจจะต้องได้ไปแต่งเติมหน่อยนะครับ นะเราดูตรงนี้ก็จะเป็นช่องวางของอ่าวางแบตเตอรี่นะครับ วางแบตเตอรี่นะเนี่ยสี นะครับ นะ แต่ข้อดีคือได้เป็นช่วงล่าง Scania อ่าได้เป็น ช่วงล่าง Scania ละ นะครับ อ่านี่เบาะสีไทยสมัยก่อนนี่ นิยมกันมากเลยนะครับเบาะสีไทยเป็นเบาะที่ เขา เบาะรูปทรงสวยเข้ารูปแล้วก็บางนะครับ แล้วก็บางนะเข้ารูปบางสวยงาม หน้าผมว่ายังสวยอยู่นะยังใช้ได้อยู่เลยหน้า ยังใช้ได้นะครับ นี่เฮงเฮงนะครับก็น่าจะมีคน ใครดูคลิปนี้ก็น่าจะรู้แหละรถคันนี้น่าจะประกาศขายมาพักหนึ่งแล้วนะครับอาร์มก็มาช่วยโปรโมทนะครับ เจ้าของเขาก็อยากปล่อยนะครับใครสนใจที่กำลังตามหา Scania อยู่ก็คันนี้ก็น่าพิจารณาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคือคุณซื้อไปก็ต้องมีทุนไปทำต่อในเรื่องของ อ่าเบาะนะครับเรื่องเรื่องของเบาะนะครับ แล้วก็เก็บสีหน่อย เนาะ เก็บสีหน่อยนะครับ ต้องไปเก็บสีเก็บรายละเอียด อ่าตามสภาพนะเราขายรถตามสภาพที่ ที่เห็นนี่เลยนะครับ กระจกก็ จากที่ผมดูด้วยสายตานะครับไม่มีแตกนะจากที่ดูด้วยสายตาแต่ยังไม่ได้ดูดูแบบละเอียดละเอียด ใครสนใจก็ต้องมาดูเองอีกทีหนึ่ง เป็น Scania นะครับ สวยอยู่เหมือนกันนะครับทำสี ผมผมคิดในใจว่าน่าจะไปลงทุนต่อปรับปรุงอีกประมาณสัก สักสองสาม สองสามแสนประมาณนี้ ทำสีหน่อยสีก็แสนหน่อยสีสีแสนห้าเครื่องเสียงแสนหนึ่งหุ้มเบาะประมาณสามแสนปะครับ ประมาณลงทุนเพิ่มเติมอีกสามแสน ก็น่าจะ พอได้วิ่งออกงานแล้วนะครับ สวยงามมากเลย ข้างรถมา อ่ารถต่อที่อู่มีแสงเนาะ สัญลักษณ์ของเขานะครับอู่มีแสง อ่า โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ ไม่มีอะไรละคลิปนี้คือมา พูดถึง การขายรถ Scania และการเป็นคลิปวิดีโอรีวิวการขายรถภายในภายนอกให้ดูแบบ แบบไม่เต็มรูปแบบ เพราะว่า รถมันจอดอยู่ในโรงเพื่อนแล้วมันจอดอยู่ชิดกัน มันก็เลยทำให้ ถ่ายได้ฝั่งโน้นได้ไม่เต็มก็เลยได้แต่ฝั่งนี้นะครับ อ่า ไอคันนี้แก คันนี้เจ้าของแกเหมือนตอนแรกเหมือนอยากจะขายยังไงมาลองมาคุย คันนี้เป็น Scania Opticruise สามร้อย แปดสิบนะ คันนี้เป็นเกียร์ Opticruise นะครับ เป็นเป็นเสาคู่นะครับ เป็นเสาคู่ เดี๋ยวผมให้ดูรวบๆแล้วกัน อันนี้ผมไม่มั่นใจว่า หรืออาจจะขายหรือว่ายังไงถ้าถูกใจอะไรอย่างเงี้ย ลองมาคุยกันดูคันนี้ ว่าเป็นเสาคู่ แต่ที่บอกขายกันชัดเจนคือคัน อ่า คันนู้นแหละครับ นะ คันฝั่งเบอร์สี่คันใบไม้นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นเสาคู่นะ เผื่อเพื่อนๆถ่ายรวมๆเผื่อเพื่อนโทรมาจีบว่า เออ อยากได้คันนี้อะไรยังไงนะครับ นะครับ อ่าครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆนะ ใครสนใจก็ โทรหาเถ้าแก่เขาเบอร์โทรตามที่เห็นข้างรถได้เลยครับ หรือถ้าเกิดใครจะมาดูรถตัวจริงก็อยู่ที่ซอยสวนผักนะ อู่เฮงๆนะครับ นะครับ มาดูที่ตัวจริงที่นี่ได้เลย แล้วก็มาลองคุยราคา ขายเงินสดนะครับ ขายเงินสด อ่า แจ้งได้ก่อนว่าขายเงินสด ขายเงินสด โอเค ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ